ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูฟาร์มหนูนะครับ ที่บ้านโคกกลางนะครับ นี่คือฟาร์มหนูนะครับ มีทั้งหมดหลายท่อมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะนับดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แถวละ11นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มี6แถวนะครับ6แถวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเปิดดูภายในนะครับ นี่ครับ มีหนู เป็นฟาร์มหนูขนาดใหญ่ โอ้อันนี้มีลูกเล็กๆด้วยนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ นี่มีลูกอยู่ ตัวหนึ่ง ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่บ้านโคกกลางนะครับ โคกกลางหมู่5นะครับ ครับ มีหนูทุกนะครับ ตอนนี้กำลัง ขยายพันธุ์อยู่นะครับ ทางเจ้าของเขาบอกว่ากำลังขยายพันธุ์ ยังไม่ทันได้จำหน่ายนะครับ ครับอันนี้ มีลูกเยอะมากเลยครับ ครับเขาจะใช้ บ่อนะครับบ่อปูน2บ่อ ซ้อนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหหนู มีทุกบ่อเลยนะครับหนูมีทุกบ่อเลยนะครับ ใหญ่มาก นี่เราเข้ามาในโรงเรือนเขาเลยนะครับ มาขโมย เปิดของเขานะครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่นะครับเป็น โรงเรือนอย่างดีเลยนะครับมีระบบน้ำ นะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ